ถ้าเราชิมทั้งหมดเนี้ยใน1คลิปเราอาจจะ
อาจจะต้องไปเจอที่โรงพยาบาล <laughs> ที่โรงพยาบาลทอง
ใช่ ในโรงพยาบาลได้จะมารีวิวตัวไหนกัน
อ่ะสองตัวนี้ก่อน Saturday Sunday ก่อน
วันนี้วันเสาร์พอดี
วันเสาร์ด้วยพอดีแต่มันแสดงว่าคือ fruity เนี่ยมันโผล่มาแค่ tangerine แต่ว่าพวก nutty อะไรพวกเนี้ย
ลองกินก่อนดูกินก่อน
<laughs>
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ After Taste ครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับในคลิปนี้จะเห็นว่าข้างหลังเรานี่
After Taste อลังการมาก อลังการสุดๆไปเลย
บอกเลยว่าอลังการสุดแล้วท่านที่เราเคยทำคลิปมาเอาจริงนะ
ปลื้มปริ่ม
เพิ่มปิ่มมากเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับขอบคุณทาง
อ่ะ
Espressoman นะครับที่ส่งกาแฟมาเยอะแยะเลยให้เรารีวิวเนาะต้องบอกเลยว่าถ้าเราชิมทั้งหมดเนี้ยใน1คลิปเราอาจจะ
ครับผม กาแฟมาอย่างจุใจเลย อาจจะต้องไปเจอที่โรงพยาบาล <laughs> ที่โรงพยาบาลทอง
ใช่ ในโรงพยาบาลได้เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆปล่อยซีรีส์นี้ออกมานะครับเพราะว่ากับเมล็ดกาแฟที่ทาง
ทยอยทยอยแล้วกันนะ
Espressoman เขาส่งทั้ง process ที่หลากหลาย
หลากหลายมาก
พื้นที่ต่างๆอย่างเงี้ยครับมีเมล็ดกาแฟ
ประเทศอะไร
blend อีกก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวขอแบ่งเป็นทีละตอนทีละตอนละกัน
ทาง Espressoman บอกว่าเอาไปเลยเอาให้เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
จุใจชอบชิมเลยนะ
เราจะพยายามชิมให้ได้ครบทุกตัวนะครับภายในอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันจริงเพื่อนๆอาจจะไม่แน่ใจเพื่อนๆรู้จักบริษัท
ครับผม อ่า
Espressoman หรือเปล่าแต่ว่าผมเองผมก็ตกใจที่ทีแรกอะได้รับการติดต่อมาเพราะว่าผมเนี่ยกินตัวนี้อยู่แล้วทุกคนเนี่ยไอพีค
อืม อ่า เออ
Espresso นะครับเห็นไหม
เห็น
เนี่ยคือตัวนี้นะครับเป็นเมล็ดกาแฟที่ขายอยู่ในโรบินสันซึ่งมันอยู่ตรงข้ามบ้านเราจริงๆแล้วอะเวลาเมล็ดกาแฟเราขัดเราสั่งออนไลน์ไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งปกติอะผมเป็นคนที่กินโรบัสต้าตอนเช้าอยู่แล้วซึ่งตัวนี้มันเป็น
ขายอยู่ในแบบเออ อืม อ่า
blend ระหว่างโรบัสต้ากับอาราบิก้ามีวางขายโรบินสันแล้วก็ผมซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ารสชาติมันแบบ
อ่า
balance ดีมากแล้วก็อีกอย่างก็คืออันนี้จัดโปร1แถม1บ่อยมาก
อืม <laughs> เสร็จโจร
นะครับก็เลยเป็นที่มาของซองเหลืองๆตรงนี้นะครับก็คือจริงๆกับพาประจำของ
อืม
Espressoman นั่นแหละเพื่อนๆใกล้ห้างสรรพสินค้านะไปติดตามทาง Espressoman ได้จากสินค้าตัวนี้เลยนอกจากสินค้าตัวนี้แล้วนะครับ
อืม
Espressoman ก็ยังมีสินค้าตัวอื่นตามที่วางอยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าล็อตที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นล็อตที่พิเศษมากเพราะว่าซองนะครับที่สวยงามขนาดนะครับมันมีการกระทำบางอย่างที่พิเศษมากๆนะครับก็คือมีการ
ยังไงซิ อ่า
X กับทางศิลปินชื่อพัวบอยก็เป็นคนที่ดีไซน์ตัวซองตัวนี้ออกมานะครับเป็นแพ็กเกจที่แบบน่ารักน่าสะสมมากอะไร
ซองแพ็กเกจมา น่ารักนะสวยงามด้วยแหละ
แต่เหมือนเข้าใจว่าจะไม่มีแล้ว
สะสมได้ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออะไรวะเนี่ย
ใช่ก็เลยโอเคก็เลยให้เพื่อนๆดูว่าต่อไปเนี่ยทางบริษัทก็อาจจะมีอะไรแบบนี้ออกมาอีกยังไงก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะอาจจะไม่ได้เห็นว่ามีซองแบบนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้าแต่ว่าสามารถติดต่อไปทาง
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าใช่ไหม
Espressoman ได้เขาก็ขายแบบออนไลน์อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็มีเมล็ดกาแฟหลายๆตัวนะครับที่ส่งตามร้านกาแฟใหญ่ก็สามารถเข้าไปเรียกว่า
อืม ก็ติดต่อได้แหละ
ซื้อกาแฟมาทานมาลองทานกันได้กาแฟต้องรับรองว่าต้องพรีเมียมแน่นอนเพราะว่ายังไงขายให้กับแบรนด์ใหญ่ๆอยู่ในห้างสรรพสินค้าอยู่แล้วเนาะก็ต้องมีคุณภาพที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว
เออ อืม ใหญ่ๆได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวไหนกัน
อ่ะสองตัวนี้ก่อน Saturday Sunday ก่อน
วันนี้วันเสาร์พอดี
วันเสาร์ด้วยพอดีแต่วันเสาร์พอดีก็ไม่รู้จะเลือกอะไรก็อ่ะ
แต่วันเสาร์พอดี
Saturday Sunday ไว้ก่อน
วันน่าจะเป็นเมล็ดกาแฟ blend เนาะ
ก็เป็น Light Medium Roast ทั้งคู่ ตัว Taste Note อาจจะต่างกันนิด
น่าจะมีเป็นการ blend จากหลายๆพื้นแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติของอันนี้จะเป็นยังไงนะ
รสชาติจะเป็นยังไง
โอเคเราไปชงมาแล้วนะครับทุกคน Saturday ก่อนแล้วเดี๋ยวนะ
ใช่ครับวันนี้วันเสาร์
มาดูรายละเอียดข้างซองอันนี้
มา
Saturday เนี่ยเป็นสีม่วง
โอเคขอบคุณมากเลย
Taste note ที่เขาเขียนไว้เนี่ยเป็น raspberry orange blossom honey chocolate finish นะแล้วก็เป็น
แล้ว อ่าฮะ
light medium roast น่าจะเป็นแบบกลางระหว่างเบอร์ความเป็นแบบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แสดงว่ามี body ด้วยมีเบอร์รี่ให้เราได้ชิมด้วยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาชิมดูไม่มี detail ว่าเป็น
ของอะไรจากที่ไหนหรืออะไรมาครับมา
วาไรตี้ที่ไหน มาชิมกันชิมร้อนก่อน
เอา ดมกลิ่นครับ
ต้องบอกว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้หาเบอร์บดที่ถูกต้องอาจจะ
ก็
under ไปนิดนึงได้ความเป็นเบอร์รี่ที่ค่อนข้างจะเคลียร์มีความเปรี้ยว
under นิดนึง ใช่ครับมีช็อกโกแลต
แล้วก็มีช็อกโกแลตมีเนื้อช็อกโกแลตเข้ามาด้วยนะครับในช่วงท้าย
ใช่ มีช็อกโกแลตคลุมๆอยู่นะโอเคนะเนี่ยมี after taste เป็นช็อกโกแลตหวาน
ก็ถือว่า ก็มีความ sweetness เป็นของตัวเองอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเม็ดกาแฟที่แบบ balance ดี
ๆเป็น
มาชิมเย็นกัน
ชิมเย็นกันครับ
Saturday เซโก
เซโกก็เลย
โอ้พอเย็นแล้วแบบว่าเปรี้ยวชัดเจนเลยนะ
อู้ ใช้ได้เลยนะ เป็นความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวสดชื่นผลไม้อ่ะ
สดชื่นผมว่ามันเป็นเม็ดกาแฟที่แบบว่าเหมาะกับการมีทุกบ้านนะจริงๆแล้วก็ใครที่ชอบกินกาแฟเม็ดเปรี้ยวแบบสดชื่นนะ
เฮ้ย เป็น ถ้าทำ cold brew อย่างนี้ได้ไหม
ได้นะแต่ความเปรี้ยวมันก็จะไม่ได้ติดไปเยอะขนาดนั้นนะก็จะเปรี้ยวน้อยหน่อยผมว่าความเปรี้ยวเป็น
เนาะ ใช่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 
character ที่เขาเรียกโดดเด่นในกาแฟตัวนี้แล้วกันถ้าคุณชงร้อนกิน Espresso ก็จะได้ความเข้มข้นตัวช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
มี body อยู่นะมี body นะไม่ใช่
มี body เยอะ
fruity แต่แบบบางๆเนาะ
ใช่แต่พอชงไปอเมริกาโน่ว่าอาจจะเพิ่มเบอร์โบอะไรเงี้ยทำให้มัน fruity เพิ่มขึ้นก็ทำได้เหมือนกันกลายเป็นว่าเป็นเม็ดกาแฟที่แบบชงได้ทุกเมนูก็ต้องบอกว่าคนที่อาจจะไม่ชอบเมล็ดกาแฟเปรี้ยวอาจจะไม่เหมาะกับตัวเมล็ดตัวนี้
ใช่ใช่ แต่ไม่เหมาะ Saturday นะ
เพราะมันมีความเปรี้ยวของเบอร์รี่อยู่
มันเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อยเพราะมันมีเปรี้ยวแล้วมีมันความหวาน
เปรี้ยวอร่อย
sweet spot ที่ดี
ก็รวมตัวกันดีแต่
Saturday
Saturday blend ก็เดี๋ยวถัดไปจะเป็น Sunday เดี๋ยวมาดูกันว่า2ตัวนี้มันแตกต่างยังไง
Sunday Blend
เย้มาทุกคนเดี๋ยวมา Sunday
นี่ครับ Sunday อยู่ตรงนี้แล้วริมร้อนนะ นี่ taste note เขาเป็น tangerine นะ caramel peanut pie rich chocolate and smooth body medium roast
ที่ tangerine คืออะไร
tangerine น่าจะเป็นส้มไหม
ส้มเขียวหวานป่ะ
ส้มเขียวหวานนะแสดงว่าคือ fruity เนี่ยมันโผล่มาแค่ tangerine แต่ว่าพวก nutty อะไรพวกเนี้ยโผล่มาเยอะนะ
ไม่ใช่หรอกคือผมพอผมคุณบอกว่าลองกินก่อนดูกินก่อน
<laughs> โอ้โหโคตรชัดเลย
อ๋อคุณบอกว่า ส้มมาตัวเดียวใช่ไหมโอ้ พอกินปุ๊บอ๋อส้มมาอันเดียวจริงด้วย
เออ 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 มาอยู่กลีบเดียว
เรียกได้ว่าเขาเรียกว่ากลิ่นของความเป็น tangerine เนี่ยมันต้องบอกว่ามันมาเป็นกลิ่นนะแต่ว่า
เออมาเป็นเหมือนเปลือกส้มอะไรเงี้ยนะ
acidity มันไม่ได้เยอะนะ
ไม่ได้เยอะเลยเอ้ยแต่เอ้ย
ไม่ได้เยอะเท่า ตัว Saturday ตัวค่อนข้างจะหนักกว่า แล้วก็ความแบบ balance
หนักกว่าแต่ balance ดีมากเหมือนที่ใน
ในเรื่องของ
smooth body
ใช่
กลมมากอันนี้
กลมมาก
อร่อย
ให้ผมเดาผมว่ามันมีเม็ดปลาซิวผสมอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรทำให้แบบรสชาติออกมากลางนะครับก็มีกลิ่น
อืม ใช่ใช่ใช่โอเคเลย
tangerine มันก็เป็นความ balance ของกาแฟ
ฟรึมมาทีนึงนะ
blend ฟรึมมาตอน
เหมือนอ้าวส้มอะช็อกโกแลตมาถั่วเธอตามมายับมาเลยนะเออใช้ได้ใช้ได้นะ
กลิ่น อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนละสไตล์กันเลยกันอันนี้ก็แบบมีเปรี้ยวมีเบอร์รี่นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบว่า nutty ช็อกโกแลตไป
ใช่ใช่ใช่ Sunday นี่อาจจะแบบวันเสาร์ไงเราก็หยุดไปเที่ยวสบายๆชิวๆ
มาชิวๆเตรียมพร้อมทำงานหนัก
Sunday เราก็อยู่บ้านแล้ว ขอแบบ พร้อมทำงานพรุ่งนี้หน่อยเออใช้ได้นะ
ไปเดี๋ยวเราไปจะว่าไปมันก็มีความเปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดๆนะจะว่าไม่เปรี้ยวเลย
นิดไม่ได้ไม่เปรี้ยวเลย
ต้องบอกว่าอันนี้เปรี้ยวกว่า
เปรี้ยวหวานชัดเจนเปรี้ยว dominant ไงอันนี้มันอาจจะแบบมันเป็น smooth นะ rich chocolate เนี่ยใช่เลยนะ
รสสัมผัสเป็นอะไรที่โดดเด่นในตัวนี้ flavor จะเด่นกว่าโอเคไปกัน
อืมอืม กินเย็นครับ
เย็นมาแล้วจ้า Sunday เป็นไง
เย็นนะครับตอนนี้ กินเผื่อพรุ่งนี้เลย อืม
ผมว่าตัวนี้มันก็ฉ่ำใช้ได้เหมือนกันนะ
smooth มากเลยอ่ะ
texture ที่ดีเหมือนกันไม่ได้บางเบาจนเกินไปความเปรี้ยวนิดๆนะ
อืม อืม เฮ้ยเออเออมันแบบรวมๆกัน
มีกลิ่น nutty
ปากแล้วมันแบบทำให้ต่อมน้ำลายมันนี่มาพอสมควร
มันไม่ได้เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเบอร์รี่อะไรเงี้ยค่อยเปรี้ยวมาฉ่ำๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช้ความฉ่ำเหมือนแบบสุกๆแบบไม้สุกๆอะไรเงี้ยฉ่ำ
ผลไม้สุกๆอะไรกลิ่น nutty จะค่อนข้างเด่นนะผมว่าเทียบกับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่มากกว่า
ๆคือปกติผมถ้าให้เลือกระหว่าง fruity กับ nutty ช็อกโกแลตจะไปทาง fruity มากกว่า แล้วให้ติดแบบช็อกโกแลต nutty อะได้ Saturday ที่กินนะแต่อันเนี้ยมันเป็น nutty ช็อกโกแลตที่มันแบบมันมาเต็มมากเลยแล้วมันเหมือนขนมหวานนะที่เรากินเค้กแล้วมันจะเปรี้ยวอะเปรี้ยวๆมาตัดเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันตัดใช้ได้เลย
มันมี layer เขาเรียกว่ามันมีความ complex ของรสชาติใช่ไหม
เออใช่เลยอ่ะ
มีแบบตามมามีตามมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเมล็ดกาแฟ
ใช่ใช่ใช่
blend ด้วยแหละ
เออเฮ้ยเออนี่โอเคนะโอเคผมให้
ก็คือมันมีความ blend
Sunday ไป
ให้ <laughs> คะแนนดีกว่าสำหรับสองตัวนี้ถ้าสำหรับผมนะผมชอบตัวนี้มากกว่า
ผมชอบตัวนี้ดิตัวนี้ดีเลย
เพราะสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่กินกาแฟเช้าค่อนข้างจะเข้ม
เข้มใช่ไหม
ช่วงบ่ายกินกาแฟค่อนข้างบางตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่าแล้วแต่ความชอบต้องบอกว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่ตัวนี้มีความโดดเด่นตรงที่ว่า
ชิวๆหน่อย
texture เขา smooth ทั้งตอนที่กินร้อนและกินเย็นก็ความเปรี้ยวไม่ได้แบบไม่แทรกกันอ่ะตัวนี้มีความเปรี้ยวที่ค่อนข้างเป็น
อืม ใช่ ความเปรี้ยวที่มันนี้ขึ้นมา
ใช่
นี่โอเคนะเพราะว่าคือผมมองว่ากินเป็นกาแฟที่แบบเหมือนมันมี body นะแต่ว่ากินหลังมื้ออาหารหลักใหญ่ก็หลังเที่ยงเนี่ยก็ยังกินได้ไม่ได้แน่นมากเหมือนกาแฟนมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวแต่เอ้ยอันนี้ body มี
ก็ถ้ากาแฟเข้มเกินไปเรากินหลังมื้ออาหารมันจะดูแบบว่าไม่ได้ refreshing เรา
เออมันจะแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเหมือนหนักเหมือนกับอาหารที่เราเพิ่งกินไปนั่นแหละจะถือว่าลดเลเวลลงมาทำให้มัน
เออ ใช่
balance
ใช่ใช่
ก็ 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูก็แนะนำว่าจริงเขาก็ผลิตออกมาเป็น Saturday Sunday นะซื้อ 2 อย่างเลย
เออซื้อสองอย่างเลย
<laughs> นะครับก็วันหนึ่งกิน
จริง
Saturday วันหนึ่งกิน Sunday ก็ได้
จริงจริงวันไหนนึกครึ้มๆแบบจิบชายามบ่ายเนี่ย Saturday ไปละ
Saturday ไปเลยว่าถ้าอยากได้หนักแน่นหน่อย balance smooth หน่อยก็
อืม
Sunday
ทำ cold brew ได้ drip ได้นะผมว่า
อันนี้จะว่าไปแต่ภาพในผมมันเหมือนกับว่าเวลาแบบตื่นเช้ามาแล้วแบบกินกาแฟริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้แบบนั้น
drip ได้ เอ อเปิดเพลงก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างเงี้ย
ส่วนอันนี้ผมรู้สึกว่าอยู่กลางป่าเขากลางป่าเขานิดนึงว่ามีเบอร์รี่มีอะไรให้เราชิม
เอออยู่กลางป่า เออท่ามกลางธรรมชาตินะ
มันก็จะเป็นแบบ
ช่วยสดชื่น
refreshing ให้กับเราก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับตัวเซตแรกของ
เออ ครับ
Espressoman
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวจะมีตัวอื่นมา Saturday แล้วก็ Sunday นี้จัดไปก่อน
ตามต่อตอนต่อไป
ใช่ยังไงก็ฝากติดตามชมตอนต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้เรารีวิวยังไงเพิ่มอยากจะให้เรามีตีลังกาชงกาแฟอะไรก็
ครับ นะก็ลองดูส่วน
<laughs> ลองดูแล้วกันนะครับ
เพื่อนๆคนไหนเคยกินมาก่อนแล้วลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่ารสชาติได้เป็นแบบไหน
คือเราชง Espresso กินใช่ไหมแต่อาจจะมีที่
ใช่ใช่ใช่
drip ก็ได้หรือจะ AeroPress ดีกว่าก็ได้อะไรเงี้ย
เออใช่ไหม
recommend มาได้บอกเรามาได้นะครับ
ถ้าใครอยากให้ลองทำก็บอกว่างก็จะทำให้
เดี๋ยวเราจะใช่เดี๋ยว <laughs> โอเคครับงั้นวันนี้คลิปนี้ก็คงจบประมาณนี้ครับเดี๋ยวใครที่สนใจกาแฟของ
ประมาณนี้
Espressoman ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยนะครับช่องทางออนไลน์ด้วยครับ
ทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งออฟไลน์เนาะสั่งซื้อได้ที่ห้าง
ออนไลน์ก็มีแต่ก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วยจริงๆว่า
ลายสวยๆนี้หมดซะแล้ว
limited อยู่กับเราหมดแล้วขออภัยด้วยจริงๆขออภัยด้วย
โดน report คลิปแน่
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ